สวัสดีครับเพื่อนๆบรรดาสวนไร่นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเช็คปลากันครับผม เราเลี้ยงไว้สี่เดือนสี่เดือนกว่าแล้วครับผมจะมาดูว่ามีปลาหรือเปล่า หรือว่ามีแต่น้ำ <laughs> หว่านนะหว่านอาหารไปเรื่อยๆเอ๊ะไปอยู่ตรงไหนปลากินหรือเปล่า <laughs> ตายหมดหรือว่ายังไง นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับไปลุ้นช่วยกันครับผม ไปลุ้นกับบ้านนาสวนไร่ครับไปเช็คปลาในสระกันครับผม เอาว่าจะเอาตัวใหญ่ออกแล้วก็ค่อยเอายอยกเอาลูกปลาใส่กระชังครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง มาครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้ สำหรับใส่ปลาแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาเปล่า <laughs> แม่ค้านั่งรอ <laughs> ไม่ใช่แม่ค้าครับบ้านนาสวนไร่ แฟนแม่บ้านนาสวนไร่มารอ ลุ้นปลาด้วย วันนี้เอา แหครับผมอุปกรณ์เช็คปลาใช้แห แหเผาขนาด แปดเก้าเซนครับผม นี่ครับ บรรยากาศในสระ เห็นแต่มีปลาน้อยคือยุบยิบยุบยิบยิบไม่รู้ว่ามีปลาใหญ่หรือเปล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ตรงหน้าเรานี่โอ้โหงามจังเลยเนี่ยไอ้ตะไคร้หอม แต่ปลาลึกคนจะลงไปด้วย สวยงามมากครับ แต่ไม่รู้จะติดปลาเปล่า ดูครับจะมีปลาอะไร ลื่นลื่น โอ้โหนี่ปลาเปล่าครับ ดึงไม่มาดึงติดอะไร ปลากับปลา ติดกี่ตัวเอ่ย จะมีไหมเอ่ย แหปากนี้อยู่ที่แปดเก้าเซนครับ เราจะเอาแต่ปลาใหญ่ๆขึ้นครับ ปลาเล็กๆเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวยก ใช้ยอสะดุ้งยก เอาลูกปลาใส่ ที่ขัง ยังไม่เห็นหน้าครับยังไม่เห็นหน้า หนึ่งครับปลาทับทิมครับ เต็มหวานแม่งไล่ก็ไม่รู้ ไม่หมาน อุ้ยหมอน้อยติดมาได้ไงเนี่ย อู้ อู้ ว้าว ผมแรกครับ โอ้ ปลานิลปลาทับทิมปลาสวายครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลากันครับผม โอ้ได้ปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟกำลังไข่เลย ปล่อยตัวยังเล็กๆอยู่เลยครับผมโตแล้ว นี่เกือบโลแล้วครับผมปล่อยลงน้ำก่อนสองตัวครับอยู่ล่างนี่ตัว สวยมาก นี่อีกตัวครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ สวยมากครับผม อันนี้ปลาทูป่ะปลาทู ไม่ใช่ครับปลาจินครับผมปลาจิน เดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับ